4 พฤติกรรมผู้ชายที่ไม่ได้รักคุณจริง ลักษณะ 4 อย่างของผู้ชายที่บ่งบอกว่าเขาแกล้งทำเป็นรักคุณ ข้อ 1 นะครับ ไม่มีความอดทน แม้จะรู้ว่าคุณกำลังเสียใจ เขาจะปล่อยให้คุณจัดการตัวเอง ปลอบใจตัวเอง ข้อ 2 ครับ ไม่เคยสนใจความทุ่มเทของคุณ เขาจะคิดว่านี่เป็นสิ่งที่คุณควรทำอยู่แล้ว ข้อ 3 ครับ ไม่เคยยอมรับผิด ถ้าทะเลาะกันหรือรู้สึกไม่พอใจ เขาจะคิดว่าทุกอย่างเป็นความผิดของคุณ ข้อ 4 ครับ เรียกร้องอะไรจากเขาไม่ได้เลย ถ้าคุณเรียกร้องอะไรเพิ่ม นั่นคือคุณไม่รู้จักพอ อยู่ให้ห่างจากผู้ชายแบบนี้นะครับ ไม่อย่างนั้น คุณจะเสียใจไปตลอดชีวิต